ช่วงที่ 3 Campus and City Tour by แพทยสมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ค่ะซึ่งจากเทปที่แล้วนะคะก็จะได้ทราบถึงนโยบายที่ถือว่าเข้มข้นมากๆของท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยไปแล้วนะคะเดี๋ยวต่อจากนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจากนโยบายที่เข้มข้นทั้งมอตโต้ทั้งอัตลักษณ์ต่างๆเนี่ยมาสู่การปฏิบัติมันยุ่งยากหรือว่ามันมีการดำเนินการที่เป็นผลลัพธ์ยังไงค่ะซึ่งขณะนี้ค่ะที่นั่งอยู่กับบัวตอนนี้นะคะก็จะมีท่านรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์รวมทั้งตัวแทนน้องๆจากนักศึกษาด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางภัทรนันท์ชมพูแสงค่ะ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมวิทยานิจพันธ์ นายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ ประจำปีการศึกษา 2568 ครับ
สวัสดีค่ะ นางสาววรวรัญญูหนูสิงห์ค่ะ ดำรงตำแหน่งปฏิคม องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ค่ะ
เรียกว่าแค่ชื่อตำแหน่งนะคะก็ฟังดูแล้วโรงเรียนนี้วิทยาลัยแห่งนี้น่าจะต้องเข้มข้นมากๆค่ะท่านรองคะจากนโยบายของท่านผู้อำนวยการแล้วก็ท่านผู้บริหารค่ะในเรื่องของยาเสพติดทั้งบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยค่ะถือว่า เป็นนโยบายที่เข้มข้นแล้วก็ชัดเจนสำหรับการปฏิบัติล่ะคะรองได้นำนโยบายต่างๆเนี่ยมาแปลงสู่การปฏิบัติเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ ก็จากที่เราได้รับนโยบายจากกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ในเรื่องของอาชีวะฝีมือชนคนสร้างชาตินะคะ อันนี้ก็ทำให้มันเกิดสิ่งที่เราจะต้อง อบรมสั่งสอนลูกๆให้ออกไปเป็นคนที่มีฝีมือในการทำงานให้กับประเทศชาติให้ได้นะคะ พร้อมกับนโยบายของวิทยาลัยนะคะ ในเรื่องของการสร้างคนดีออกสู่สังคมนะคะ แล้วก็เรายังมีเรื่องของอัตลักษณ์ในเรื่องของมารยาทดีรู้หน้าที่แล้วก็มีวินัยนะคะ ส่วนเอกลักษณ์ของเราก็คือจิตอาสา ทีนี้ในเรื่องของการที่เราจะสร้างคนสักหนึ่งคนให้ได้สิ่งที่ครอบคลุมเหล่านี้นะคะ มันก็ถือว่าไม่เป็นการง่ายเลย แต่พวกเราก็มุ่งมั่นในการที่จะทำหรือปฏิบัติให้ปั้นลูกๆออกมาให้เป็นสิ่งที่สวยงามที่สังคมต้องการนะคะ ดิฉันก็จะนำเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการนำนโยบายสู่การปฏิบัตินะคะ ซึ่งเราใช้ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนเป็นหลักนะคะ การจัดการเรียนการสอนของเราเนี่ยค่ะ เราใช้วิธีการ ใส่ไปในบูรณาการแผนการเรียนการสอนนะคะ ทุกเรื่องทุกเรื่องราวเลยนะคะ สิ่งสำคัญเลยในเรื่องของการป้องกันเรื่องยาเสพติด ซึ่งเราจะมีเรื่องของ 3D นะคะ
ค่ะ
D ที่ 1 ก็คือ Democracy อันนี้เราจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมเรื่องประชาธิปไตยในชั้นเรียนนะคะ
อ๋อค่ะ
เรื่องที่ 2 ก็คือ Decency นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม
อืม
และเรื่องที่ 3 คือ D Drug Free คือเรื่องของการปลอดสารเสพติดทุกชนิดค่ะ
อา ค่ะ อ๋อนี่คือก็คือเรียกว่าเอานโยบายมาแปลงเข้าไปสอดแทรกเข้าไปในสู่บทเรียนแปลว่าน้องๆนักศึกษาเนี่ยจะต้องเจอกับมันในทุกบทเรียนสอดแทรกทุกเรื่องที่ต้องการ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วความยากหรือว่าการตอบรับของการที่เรานโยบายเนี่ยมาแปลงเป็นการปฏิบัติอย่างนี้เป็นผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะนอกจากนั้นเรายังไม่ได้ทำเฉพาะในเรื่องของเนื้อหาในชั้นเรียนเท่านั้นนะคะเรายังมีเรื่องของโครงการที่สนับสนุน
ค่ะ อา ค่ะ
ลูกๆนะคะเช่นโครงการอาเทคสร้างคนดีและมีความสุขสู่วิถีสังคม
ค่ะ อืม อาค่ะ
อันนี้เราก็เรื่องของการให้บริการต่างๆการส่งเสริมเรื่องคุณธรรมจริยธรรมนะคะให้ลูกมีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการปลูกโครงการปลูกจิต อาสา
ค่ะ
ในเรื่องของปลูกต้นกล้าจิตอาสาเพื่อที่จะพัฒนาให้ลูกๆออกไปสู่สังคมเช่นกันเหมือนกันนะคะ
อืมค่ะ
ก็เป็นการสร้างคนดีเข้าไปในเรื่องของการอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะและสิ่งที่เราเน้นย้ำในเรื่องของสิ่งเสพติดคือเราจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราไม่มีเรื่องนี้เพราะว่าเด็กในวัยที่เราดูแลเนี่ยเป็นเด็กที่อยากรู้อยากลองนะคะแต่เรามีวิธีการในการที่จะดำเนินการยังไงที่จะ
อืม อืม ค่ะ
ให้ลูกๆได้รับความรู้นะคะแล้วก็ปฏิบัติตนให้ถูกต้องในสิ่งที่วิทยาลัยต้องการให้เขาเป็น
แสดงว่าตั้งแต่แรกรับเข้ามาถือว่าวันแรกที่ได้ชื่อเป็นนักศึกษา
ค่ะ
ก็คือจะแบ่งคัด3กลุ่มนี้เลยในเบื้องต้นก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ เรามีการคัดกรองเบื้องต้นก่อน
ซึ่งมันก็จะได้ผลใช่ไหมคัดออกมาได้3กลุ่ม
ใช่ค่ะ
แล้วพอช่วงที่เขาเข้ามาเรียนนี่ก็คือจะติดตามตลอด
ใช่ค่ะ
คือ3กลุ่มที่ว่าเนี่ยพอเราคัดมาแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็คอยติดตาม
ค่ะ
มันมีการแบบเปลี่ยนแปลงกลุ่มไหมคะจากกลุ่มปกติไปเป็นกลุ่ม กลุ่มมีปัญหากลุ่มเสี่ยงนี่คือกลุ่มน่ากลัวสุด
อ่าฮะ ค่ะ
มันมีการเปลี่ยนแปลงไหมหรือกลุ่มเสี่ยงกลายมาเป็นกลุ่มมีปัญหาถอยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้มันก็มีค่ะ
อา
มันก็เกิดจากพัฒนาการของเขาแต่ละกลุ่มเนี่ยแหละค่ะถ้ากลุ่มปกติเลยเนี่ยจริงๆเราไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแต่บางทีอาจจะไปเข้าเพื่อนเข้าฝูงก็มีปัญหาบ้าง
อา เจอเพื่อนอืมค่ะ
ก็จะเริ่มเป็นกลุ่มที่เริ่มมีปัญหาแล้ว
ค่ะ
อย่างที่บอกค่ะเราก็จะมีการระบบดูแลและแนะแนวผู้เรียนซึ่งตัวเนี้ยทั้งคุณครูที่ปรึกษาแล้วก็ฝ่ายปกครองจะต้องเข้าไปเข้มข้นกันเลยทีเดียวนะคะ
อืม อือฮึ
ส่วนมีปัญหาเนี่ยค่ะเราก็จะต้องแก้ไขนะคะ
ค่ะค่ะ
โดยใช้หลักของการเห็นใจซึ่งกันและกันนั่นแหละบางครั้งเราก็รู้ว่าเด็กๆเนี่ยไม่ได้อยากจะทำผิดหรืออยากจะทำสิ่งไม่ดีแต่เมื่อมันมีการผิดพลาดและมันดำเนินการไปแล้วเราก็จะต้องมาช่วยกันในการแก้ไขนะคะทั้ง
อาค่ะ ค่ะ อาค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามประสานเลยก็คือตัวเด็กเองทางฝ่ายวิทยาลัยแล้วก็ผู้ปกครองนะคะเพื่อที่จะนำเข้าไปทำการบำบัดฟื้นฟูหรือว่าช่วยเหลือให้เขาพ้นจากสภาพที่เป็นปัญหานะคะ
อืม แสดงว่าการติดตามกำกับดูแลจริงๆก็หลักๆก็จะเป็นคุณครูเป็นเรียกว่าเป็นคุณครูแล้วก็ฝ่ายปกครอง
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้มาพูดถึงเด็กๆเมื่อกี้รองพูดถึงเด็กๆแสดงว่าเด็กๆต้องมีบทบาท สำหรับน้องๆที่เป็นนักศึกษาเองอันนี้เราก็ต้องผ่านมาหมดแล้วนะตั้งแต่แรกรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะบทบาทสำคัญจนตอนนี้มันมีตำแหน่งสำคัญเนี่ยบทบาทที่เราเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการปฏิบัติต่างๆเนี่ยค่ะโดยเฉพาะเน้นเรื่องของการ ปลอดยาเสพติดอะไรเงี้ยนะบุหรี่ไฟฟ้าน้องๆมีบทบาทสำคัญยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ บทบาทหน้าที่ของนักเรียนเราเนี่ยซึ่ง เราก็ต้องบอกว่าเราก็เป็นเยาวชนเหมือนกัน ซึ่งสิ่งที่เราทำได้ก็คือการเป็นหูเป็นตาให้กับวิทยาลัยและก็คุณครูครับ
อาค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
คณะกรรมการของเราเนี่ยมีการจัดทีมอยู่หน้าโรงเรียนในตอนเช้าเพื่อตรวจกระเป๋าน้องๆว่ามีใครพกอะไรมาไหมกับคุณครูปกครองแล้วก็คุณครูเวรครับ
อืม อ๋อ
แล้วก็เวลาเข้าแถวเนี่ยเราก็จะมีประชาสัมพันธ์ ให้รู้เกี่ยวกับโทษของ
ค่ะ
บุหรี่ไฟฟ้าครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งพอทุกคนได้รับข่าวสารแล้วก็มีสิ่งโซเชียลเนี่ยเข้าไปเพิ่มเติมเนี่ยก็ทำให้ทุกคนแบบว่าเห็นด้วยตามไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือช่วงพักของแต่ละคาบครับ
อืม
เราก็จะมีทีมคอยเดินตรวจเวรตรวจประจำจุดที่มันเป็นจุดอับครับที่แบบว่ามันมองเห็นยากอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะมีครูเวรหากเราพบเห็นเด็กประเภทนี้เราก็จะบอกอาจารย์ให้เขาเนี่ยดำเนินการต่อไปนั่นเองครับ
ก็แสดงว่าคือบทบาทนี่ถือว่าสำคัญมาก คือนอกจากคุณครูเข้ามาแล้วเนี่ยอาจจะแบบเด็กๆอาจจะกลัวใช่ไหมก็คือเลยใช้น้องๆพี่ๆเรียกว่าเราเป็นรุ่นพี่
เป็นพี่
ครับ
เข้ามาย้อนความรู้สึกนิดหนึ่งตอนที่มาเป็นรุ่นน้องครั้งแรกน้องปี1ค่ะเราก็เจอภาพนี้เลย ถูกไหมก็จะต้องมีรุ่นพี่มีคุณครูรู้สึกว่าเอาจริงๆก็คือกล้าที่จะพูดกับใครมากกว่ากันถ้าเกิดว่ามีปัญหา
อ๋อ
เพื่อน
มันก็ต้องเป็นอย่างแรกก็เป็นเพื่อนก่อนแล้วก็
ๆอ๋อเพื่อนแล้วก็
ถ้าแบบว่าเพื่อนน่ะรู้จักรุ่นพี่อย่างเงี้ยเราก็กล้ามากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราแบบว่าคุยกับอาจารย์โดยตรงเนี่ยมันจะเกร็งมากเลยครับแต่ว่าเรามาปีแรกครับ
อา อ๋อคือก็ไปเพื่อนแล้วก็รุ่นพี่นะแสดงว่าการมีทีมนักเรียนนักศึกษาเนาะเข้าไปช่วยนี่ก็น่าจะได้ผลขอผลงานเด่นๆที่เราได้ทำกิจกรรมการรณรงค์ค่ะต่อต้านอ้าวต้องฝ่ายนี้อาโอเคค่ะ
ครับ
ค่ะคืออย่างแรกเลยค่ะคือวิทยาลัยของเราเนี่ยได้รับรางวัลพระราชทานรุ่นที่1ค่ะซึ่งมันก็จะไปสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของวิทยาลัยค่ะก็คือมีวินัยรักษากฎงดอบายค่ะ
อ้อ ค่ะ
คือรักษากฎเนี่ยเราก็มีกฎที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าเราจะไม่สูบบุหรี่ในโรงเรียนเราจะไม่ใช้สารเสพติดส่วนงดอบายเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะคือถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้ใครใช้สารเสพติดหรือว่าบุหรี่อะไรต่างๆนี้เลยค่ะ
อืม อืม ค่ะ
มันก็จะไปสอดคล้องเพราะว่าเราจะเอาหลักคุณธรรมตรงเนี้ยไปใช้ในกิจกรรมต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็น
อืม
กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดค่ะซึ่งเราจะใช้ชื่อกิจกรรมนี้ว่าเทเหล้าเผาบุหรี่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็จะจัดขึ้นทุกๆปีก็คือวันที่ 26 มิถุนายนค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่านอกจากของวันที่ 26 เนี้ยเราก็จะเอาไปใช้ในกิจกรรมต่างๆด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมวันสุนทรภู่ค่ะคือวันสุนทรภู่เนี่ยเราจะมีการแสดงเรื่องของพระอภัยมณีอยู่แล้วเราก็จะใช้ในหลักของการต่อต้านยาเสพติดเนี่ยเข้าไปเสริมด้วย
อืม อืม
แล้วก็จะมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นกิจกรรม
อ๋อค่ะ
วันกีฬาสีค่ะที่เราจะถือป้ายรณรงค์ ต่อต้านยาเสพติดเนี่ยในขบวนพาเหรดค่ะแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่เป็นกิจกรรมใหญ่มากๆก็คือกิจกรรมวันวิชาการค่ะที่เราก็จะมีโชว์ต่อต้านยาเสพติดเหมือนกันค่ะ
อืม เรียกว่าเอาเรื่องนี้เข้าไปสอดแทรกอยู่กับทุกกิจกรรม
ใช่
ใช่ค่ะ
ที่เป็นไม่น่าเชื่อวันสุนทรภู่เราก็สอดแทรกเรื่องนี้ได้
ใช่ค่ะ
ค่ะก็เรียกว่า เรียกว่าการนำสู่การปฏิบัติเนี่ยได้ทั้งแรงจากผู้บริหารนะนโยบายมาสำคัญเลยแล้วก็ผู้ท่านอาจารย์นะมาสนับสนุนแล้วก็น้องๆเนี่ยตัวสำคัญเลยนะคะเข้ามาขับเคลื่อนถ้าเกิดว่าน้องๆตอนนี้ฟังเริ่มสนใจแล้วผู้ปกครองอาจจะอยากจะเข้ามาลองดูซิว่าโรงเรียนนี้เป็นทางเลือกหนึ่งค่ะให้ลองฝากค่ะแนะนำว่าการที่จะเข้ามาติดต่อที่เนี่ยยังไงบ้าง
ได้ค่ะก็อยากจะขอเพิ่มเติมนะคะที่เนี่ยค่ะเราจัดกิจกรรมต่างๆเนี่ยตามความสนใจของนักเรียนเลยนะคะเช่นกิจกรรมชมรม
อื ม
นะคะก็ตามความถนัดของผู้เรียนแล้วก็ตามสาขาวิชานะคะ
อืม
ได้ฝึกฝนอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ส่งเสริมเรื่องของดนตรีกีฬาศิลปะต่างๆนะคะ มีให้ฝึกในเรื่องของเปตองฟุตซอลบาสเกตบอลอันนี้ก็ถ้าเรามีการแข่งภายนอกโรงเรียนก็สนับสนุนนะคะ
อ๋อ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเรื่องของการที่ ลูกๆเนี่ยค่ะนอกจากที่จะได้รับความรู้แล้วเนี่ยพอเขาได้ไปแข่งทักษะต่างๆก็จะทำให้เขาเกิด ได้รับรางวัลต่างๆมากมายนะคะที่จากน้องๆได้แจ้งไปเมื่อกี้นะคะแล้วในอีกเรื่องหนึ่งก็คือทางวิทยาลัยนะคะเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะคะเราร่วมกับชุมชนนะคะแล้วก็หน่วยงานภายนอกในเรื่องของการจัดกิจกรรมร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเรื่องของการบริการวิชาการวิชาชีพเรื่องของจิตอาสานะคะอันนี้เราจะครบรอบด้านเลยแล้วก็จะอยากจะเรียนพวกเราว่า
อืมค่ะ
ถ้าท่านนะคะส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนกับเราเนี่ยเราจะดูแลบุตรหลานของท่านเหมือนกับบุตรหลานของเราเพราะว่าเราเข้าใจดีว่าการที่คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยค่ะสิ่งที่มีค่าที่สุดของเราก็คือลูกๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ยินดีที่จะปั้นลูกของท่านนะคะให้เป็นอัญมณีที่มีค่าต่อไปค่ะ
อืม นี่เป็นการรับรองจากท่านรองผู้อำนวยการค่ะมาฟังน้องบ้างฝากถึงเพื่อนๆค่ะที่มองเราอยู่ตอนนี้ค่ะ
สำหรับคนที่สนใจนะครับก็อยากให้ลองเข้ามา เรียนที่วิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์นะครับไม่ลองไม่รู้นะครับรับยินดีต้อนรับตลอดเวลาครับ
แล้วก็สำหรับคนสวยค่ะมีฝากอะไรเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดไหมเพื่อนๆฟังอยู่ค่ะ
ก็สำหรับหนูนะคะ เราสูบบุหรี่ก็ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนไม่ดีแต่ทางที่ดีอย่ายุ่งกับมันดีกว่าค่ะ
โอเคทางที่ดีอย่ายุ่งกับมันดีกว่านะคะไม่ได้แปลว่าคนไม่ดีค่ะก็สำหรับวันนี้ค่ะก็ได้รับข้อมูลไปต่างๆมากมายถ้าสนใจค่ะก็ท่านผู้ปกครองน่าจะวางใจได้ค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งแห่งสถาบันการศึกษาที่รับรองว่าเข้ามาการเรียนดีวิชาการเด่นแล้วนะคะมีทักษะต่างๆที่จะไปใช้ชีวิตประจำวันได้ปลอดยาเสพติดด้วยค่ะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
ใช่
ค่ะสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอเพียงหัวใจยังมีความหวัง เธอจงเดินต่อไปด้วยพลังหากมันจะหนักเพียงไหน ขอเพียงใจเธอไม่หวั่นไหว เธอลองมองบนฟ้าที่แสนไกลบอกใจ จะไม่มีวัน แพ้ตัวเอง
เพราะว่าเวลาในชีวิตนั้นไม่ได้มีแค่ควันพิษ เลิกลองเลิกมองเลิกไปคิด เพราะชีวิตนั้นมีค่าถึงเวลาบอกลาบุหรี่ไฟฟ้าหรือธรรมดาก็เสียเวลากับอนาคตสดใสที่เธอต้องก้าวไป